สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 17 สิงหาถึงวันที่ 16 กันยาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ 1-15 ธันวาคม 2568 ช่วงนี้ท่านมักจะได้รับข่าวดีๆนะคะแล้วข่าวดีของท่านจะมาจากเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นเป็นคนที่คาดการอะไรก็ตามมักจะถูกต้องเสมอท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดนักวิเคราะห์ต่างๆอุ้ยงานดีมากนักเขียนนักแต่งเพลงแต่งนิยายช่วงนี้โอ้โห งานของท่านลื่นไหลดีมากและที่สำคัญนะคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในเรื่องการพูดคุยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เส้นแรงลางสังหรณ์แม่นและไม่พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านจะแคล้วคลาดและปลอดภัยนะคะเป็นท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดติดต่อประสานงานประชาสัมพันธ์หรือแม้แต่นักค้านักขายโอ้ช่วงนี้บอกได้เลยว่ายิ่งพูดยิ่งได้ยิ่งคุยยิ่งประสบความสำเร็จฉะนั้นท่านจะต้องคุยเยอะๆติดต่อผู้คนเยอะๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านเองก็ค่อนข้างที่จะเก่งเป็นคนที่มีพลังเหลือเฟือเป็นคนที่ไม่อยากอยู่เฉยๆขยันมากชาวราศีสิงห์และท่านมักจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานนะคะท่านจะได้รับข่าวดีเรื่องงานบางท่านได้งานใหม่บางท่านได้ ทำงานบริษัทที่อยากทำได้ย้ายงานย้ายบริษัทนะคะจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆแบบสิ้นเชิงชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง มีดวงได้รับข่าวดีจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์จากต่างประเทศบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศท่านจะได้พบปะพูดคุยกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันมานานนะคะมีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาสำคัญสำคัญด้วยเช่นเดียวกันเจรจาธุรกิจขายงานบอกได้เลยว่ามักจะประสบความสำเร็จเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดมีไหวพริบนะคะส่งผลให้ท่านนั้นมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องการพูดคุยต่อมา ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ความดีความขยันความซื่อสัตย์จะเป็นเกราะคุ้มครองท่านนะคะศัตรูจะห่างหายช่วงนี้รู้สึกว่า ท่านค่อนข้างที่จะสบายใจในเรื่องของชีวิตการทำงาน การงานถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน มันก็เป็นตำแหน่งที่ท่านอยากทำเป็นงานที่ท่านนั้นอยากทำอยู่แล้วนะคะ จะได้ทำงานที่อยากทำบางท่านนะคะ ช่วงนี้ถ้าท่านตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้ทำงานใหม่ นะคะ ได้งานใหม่ แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวัง อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจคนมากนักนะคะ ให้ท่านระมัดระวังการเซ็นหนังสือสัญญา ให้ระวังการเซ็นเอกสารให้มากๆ ในช่วงระยะเวลานี้อ่านให้ละเอียด อ่านให้เข้าใจ ถ้าเอกสารมีปัญหาห้ามเซ็นเด็ดขาด ให้ทักท้วงและแก้ไขแล้วค่อยเซ็น อย่าเป็นคนที่ใช้คำว่าเชื่อใจไม่ได้ เพราะว่าท่านเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจวัดใจเหมือนกันนะ เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะลงมือทำ ฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะต้องทำอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องการพูดคุยการเซ็นหนังสือเอกสารสัญญานะคะ และต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ระวังคน กลั่นแกล้งรังแกจะทำอะไรอย่าประมาทเด็ดขาด อย่าทำอะไรเสี่ยงๆ เพราะมีคนจับตาดูพฤติกรรมของท่านอยู่ นะคะ และต่อมาบางท่านก็จะได้ริเริ่มทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ท่านช่วงนี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ลึกลับนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตน นะคะ เวลางานท่านเต็มที่ แต่พอเลิกงานแล้วเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากเจอหน้าใคร เหมือนกับว่าทำอะไรบางอย่างอยู่ แต่ไม่เปิดเผย ไม่อยากบอกใครอะนะ แต่คนก็ขี้สงสัยนะ บางท่านก็รู้สึกว่าเหมือนลาออกจากงาน แต่ที่จริงแล้วท่านไม่ได้ลาออก เพราะว่าท่านมีภารกิจลับๆที่จะต้องทำให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะโดยภาพรวมการงานมีข่าวดีนะ ช่วงนี้ สำหรับการเงินด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน จะประสบความสำเร็จเรื่องการติดต่อพูดคุย เรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าที่ผ่านมาการเงินของท่านติดขัดหนักมาก โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านหายใจหายคอได้โล่งขึ้น เรื่องเงินเงินทองทอง เพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงิน จาก คือมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน มีคนนำเสนอเงินให้กับท่าน แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินก็จะประสบความสำเร็จนะคะ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตสำหรับท่านใดที่กำลังที่จะรับเงินจากใครก็ตาม นะคะ ถ้าเงินนั้นรับมาแล้วมันจะทำให้ท่านนั้นเกิดความเสียหายก็อย่าทำอย่ารับเงินใต้โต๊ะ โดยเฉพาะท่านใดที่รับราชการนะคะ ถ้ามีใครให้ท่านทำอะไรเสี่ยงๆแต่ให้เงินจำนวนเยอะๆอย่าเสี่ยงเลยค่ะ อย่าใจใหญ่อย่าโลภมาก มันจะเป็นการทำลายอนาคตตัวเองนะคะ ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งหมุนเงินคล่องหาเงินคล่องมากจะได้ใช้สติปัญญาในการหาเงินท่านใดที่เป็นเซลล์รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น มีเรื่องราวน่ายินดีเข้ามาบางท่านก็ได้เงินจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือไม่ก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางไกลไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะจบจากปัญหาที่คาราคาซังด้านการเงินแน่นอนการเงินจะไม่มีคำว่าฝืดเคืองมีแต่คำว่าอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้มีดวงได้สิ่งของบางท่านได้สิ่งของราคาแพงด้วยบางท่านได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนอยากไปไหนจะได้ไปอยากกินได้กินอยากซื้อได้ซื้ออยากให้ของขวัญของฝากใครก็จะได้ซื้อนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ว่าอย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะคะอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายระวังโดนหลอกโดนโกงให้ระวังการเซ็นเอกสารด้านการเงินนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าได้กล้าเสียใจถึงพึ่งได้ใจเสีย และที่สำคัญนะคะก็มักจะ เสียเพราะคนรอบข้างด้วยนะเสียความรู้สึกโดนหลอกยืมเงินและไม่คืนฉะนั้นระวังให้ดีๆนะคะ สำหรับความรักในคนโสดช่วงนี้โอ้ยความรักในคนโสดมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะและจะมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ บางท่านนี่คนต่างชาติติดต่อเข้ามาเลยนะเนี่ยดูให้ดีๆนะคะช่วงนี้ รู้สึกว่าตัวท่านเองก็คุยหลายคนด้วย นะคะอย่าเจ้าชู้ ช่วงนี้ สำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว คนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีความสุขเรื่องราวที่ทำท่านอึดอัดใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวเหมือนกับว่าจะมีทางแก้ทางออกนะคะมีความสุขดีค่ะช่วงนี้และจะได้พูดคุยกับญาติพี่น้องที่อยู่ห่างไกลกันนะคะจะได้เจอคนที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้เจอกันมานานอะไรทำนองนี้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายของท่านช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีหากที่ผ่านมาท่านป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้ท่านจะ ค่อยๆหายดีและแข็งแรงในที่สุดแต่ให้ระมัดระวังอาการที่เกี่ยวกับช่องท้องนะคะ มดลูกอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งท่านหญิงและท่านชายระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบพบหมอพบแพทย์นะคะอย่าชะล่าใจเด็ดขาด ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ามีข่าวดีนะคะช่วงนี้แต่ว่าข่าวดีจะมาจาก การงานหรือการเงินเท่านั้นเองเพราะว่าบุญวาสนาของแต่ละท่านจะแตกต่างกันออกไปบางท่านก็ได้รับข่าวดีเรื่องงานบางท่านก็มีคนให้เงินนะคะได้เงินด้วยเสน่หาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ